Det kommer små,
บลูเบอร์รี่กับ lingonris แปลว่าต้น
små knoppar där för blad.
ต้น lingon กับต้นบลูเบอร์รี่
Gå här, gå här.
สำรวจป่าครับทีนี้
Oh.
ภารกิจสำรวจป่า
Godis. Jaha, <laughs> var det bajs? Jag trodde det var godis. <laughs>
<laughs> เห็นอื้อแอลีด้วย เห็นอื้อโรเยอร์
Rådjur. Rådjur.
โรยูกวาง
Rådjur. <laughs> Ja, kom här Jolin, du ska inte ha någon pinne så du snubblar och träffar den i ögat eller något.
ตรงนี้ก็น้ำไหลตลอดนะ คะน้ำไหลผ่าน ที่ตลอดเลย กิจกรรมเด็กน้อยวันนี้สำรวจป่า เต็มที่ไปเลยจูเลียน เด็กหนึ่งขวบลุยป่านะคะ <laughs> เมื่อน้ำแข็งละลาย เมื่อหิมะละลายนะคะ น้ำมันก็วิ่งได้สะดวก
Mamma.
จ้า แต่ว่าขอบขอบมันก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ น้ำนี้จะไหลผ่านที่ตลอดถึงแม่น้ำใหญ่เลย
På höns som är så här. Så gråspräck. Det ska vara här.
เรียนรู้ธรรมชาติค่ะ อีกสักหน่อยเด็กๆคุณครูก็จะพาเดินเหมือนกันที่โรงเรียนนะคะ ป่าเห็ดได้นี่ป่าเห็ด <laughs> หุ่นหุ่นแทงกันแต่แฮบายส์นึกว่าเออ มันเป็นโคสตา
Kottar.
โคสตา มันเป็นหมากของสนเนี่ยนะ หมากต้น อันนี้
Fågel som har ätit här någonstans.
จูเลียนแบะอะไร
Ja, men
อ่ะเดินต่อเดินต่อจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในป่า
de bygga koja sen här. Eller hur?
โอ้ยเพื่อนน่ะเห็นหมากสนเพื่อนนึกว่ามันอึสัตว์แดะว่าสันเนี่ยโอ้ยคุณนายไงเอ้ยจูเลียน
Bye.
บายแปลว่าอึนะคะทุกคนน้องเห็นน้องนึกว่าอึแต่มันไม่ใช่มันก็คือ
Bye.
มันโมเมน
Bye.
นี่แม่ยังจับได้เลยนี่มันเป็นหมากสนเบิ้งดีๆ
Här.
เออหมากสนนะจับดู มันโมเมนไบส์โอ้ยเด็กน้อยวัดดีขี้เดียดกับเป็น
Bye.
ใบใบอีกแล้ว
Bye.
อะไรจุลีน
Bye. Bye.
มันไม่ใช่ มันคือหมากสนลูก มันเป็นโคตา
Um.
คำถามก็จะมีมากมายนะคะเมื่อเข้ามา
Jag ser ingenting.
ไปอีกแล้วนั่งอันนี้ อะไรจูลีน เดินไปมันไม่มีหรอก
Bye.
ใบอีหยังสิว่าเป็นแบบนี้ มันคือกันซื่อๆบ่แม่น
Bye. Bye.
คุณนายใหญ่เอ้ย
Mycket bajs.
ในป่ามีแต่อื้อเพิ่นบอกว่า เห็น <laughs> เห็นหมากสนก็สิว่าอื้อแอรี่อื้อโลเยอไป อืม สัตว์ป่าก็เยอะนะคะ แล้วก็เราก็จะ เห็นอื้อเขา
Fruset under. Kan man halka.
สำรวจวนไป ความสุขของกะทิ
Bye.
<laughs> อีกแล้ว
Bye.
มันไม่ใช่ลูก
Mamma.
จ้า
Mamma.
อยากให้แม่อุ้มแล้วล่าสุด
Bye.
มีแต่อื้อว่าซั่น โอ้ย น้อยๆก็ขี้เดียดเป็น มันเงือดแทะ
Three.
<laughs>
Så här får pappa nu bära dig.
อืม
Ah. Oh.
<laughs> มีรอยแอรีด้วยนะทุกคน แอรีก็คือเป็นกวางมูส
Oj.
นี่รอยเขาเดิน
Mamma, vad är detta? Vad är det?
อันไหนคะ
อันนี้
มันไม่ใช่บลูแบร์นะ มันเป็นอีกอันนึง ซึ่งเราไม่กินอันนี้ มันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันไม่อร่อย มันคล้ายบลูเบอร์รี่แต่มันไม่ใช่ค่ะ ต้องถามป๊าป๊ามันชื่ออะไร
บลี
<laughs> ไม่ไม่รู้จักชื่อ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในป่าก็จะละลายบ้างไม่ละลายบ้างนะคะหิมะที่นี้
Oj!
ประมาณ
Får se då, kan det gå igen?
ยี่สิบห้าไร่ โอ้
<laughs> Åh nej, sa vi.
โอ้เน่
มาพูด
Kan gå i, där där pappa kört med fyrhjuling är mycket lättare att gå. Här, kom, pappa hjälp. Åh nej!
ล้ม
<laughs>
อึอึกระต่ายป่า
Fem!
จุลิน
Fem!
ย่ำ
Fem!
ป๊าป้าย่ำ
Fem!
ย่ำเขาบอกว่าช่วยด้วย
Åh, pappa hjälp! Oj! <laughs>
บอกซอยกับเป็ด
ดูได้
โอ้ ย สนุกสนาน
Åh nej!
โอ้เน่
<laughs>
โอ้โอ้ no no no
ต้องจับมือกันเดิน
Så mycket jump.
ฝึกเดินป่าครั้งแรก หนึ่งปีแปดเดือน น้องจุลีน มีอะไรมากมายในป่า
Hejdå!
Va?
Just me forgot what heter den.
Låt.
อ๋อ
Här ser jag. Det är frozen down så det kan bli.
อืม
Låt.
Jag, jag såg att det var lingon där hemma också.
อืม
Ligg upp i hemma.
อืม
Det är gamla.
นี่นะคะ ลิงงอน แข็งแรงทนทานมากทุกคน หมากเดิมนะ ปีที่แล้ว
Mamma.
เขาแข็งแล้วก็หิมะละลายเขาก็ยังเหลือเหมือนเดิม
Mm.
ทนทานมากลิงอน หรือว่าหมากแดงที่เราเอิ้น จัสมิน เอาไปหาจัสมินก่อน ต้นสนที่นี่ส่วนใหญ่จะมีอยู่สองแบบนะคะทุกคน ที่มีใบเยอะๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่า อ่า ต้นกลอน ส่วนต้นที่ใบน้อยๆ เรียกว่าต้นทันนะคะ ก็คือคือสูงๆ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือสีขาวเรียกเบียร์ เอาไปก่อไฟในบ้านเนาะ อันนี้ก็คือต้นคริสต์มาสที่เราไปจัดนะคะทุกคน ต้นคริสต์มาสที่เราไปจัด แม่ก็ลมหิมะ <laughs> แดดมาแล้วครับ น้องมดนะคะกำลังจะได้ออกมาสู่อากาศสดชื่น รังมดนะคะทุกคนเป็นแบบนี้ เขาจะเยอะมากนะคะ เขาก็เพิ่งออกมาเล็กๆน้อยๆ ห้างนี่ลายโตใหญ่อลังการ <laughs> รู้ไหมว่าทำไมจูลินไม่เดินมาตรงนี้ เขาบอกว่านั่นคืออึ มันมันเป็นเออ มันเป็นหมากสนจูลิน เดินมา เข้า <laughs>
จัง
นี่นะคะทุกคนดู
Hej Elin, titta!
เขาจะมีความแตกต่าง
Harbajs.
นี่ต้นกลอน เขาก็สิมีใบเยอะๆตั้งแต่ ตั้งแต่พื้นเลยเนาะ
Mm.
ไปจรดปลายนะคะ
Bajs.
ส่วนต้นทันก็จะเป็นแบบนี้
Mama
เขาจะมีใบของเทิงกับสิมีกิ่ง
Mama
พ่อโชว์อะไรลูก
ป้า
<laughs>
พ่อป้าไป
Där, titta här Elin. Ja, där är också bajs.
Mama เอลี่ไป
อื้อแอรีนะคะทุกคน
Där.
อ้า
Elin, gott. Älgbajs. Ser ut som din rumpa.
Pappa
<laughs>
<laughs>
Pappa Pappa
อะไรจูลิน วาแดจูลิน
Mama
ย่อ
Ja.
โอ้เยอะเลย วาแดจูลิน
Är det?
ไป
Åh, bajs! Älgbajs!
จุ๊บจิ๊บจุ๊บ
โอ้ใน
Åh nej, är det?
ไป
Ja, där också älgbajs. Mm. Kan du säga det? Älg, Siolin? Kan du säga älg?
ไป
Ja, älg. Kan du säga,
ไป
kan du säga älg?
ไป ไปละไป
Ja. Ja, pappa hör att du kan säga bajs.
พ่อ พ่อบอกว่าแอลลี่ แอลลี่อยู่ใส่นอเสียอิงเอแอลลี่เนาะ
ไป
เสียบละไบส์
Mama Mama
ยอยอ
Oj!
ยอ
Det är som att lära mig.
Det är bajs överallt här. De har sovit här och gått här
Nej!
อ่าฮะ
och bajsat.
อืมแอลลี่มานอนอยู่สวนนี้ของป่า ก็เลยอึเยอะนะคะทุก คน
Picking up small things.
No,
อืม Försiktig จูลี มา มาป่าเรียนรู้
The
เรียนรู้สัตว์
whole something slip.
อือหือ เนี่ยประมาณนี้ก็คือเขามานอนนะคะทุกคน สำรวจป่าเดินมาไกลมากค่ะทุกคน
Skägglav. Det ser ut som ett skägg.
คำถามเยอะแยะมากมายเลยเด็กน้อย ป๊าป๊าก็สอนไปนะคะ
Jag gör så här jag ska
เรียนรู้จากสถานที่จริง
Ha skägg här.
<laughs> ทอมแป้น <laughs> ซานตาคลอส เข้าซานตาคลอส
Det är inte tomten.
Nej, var det inte det. Mm.
Mamma!
Åh nej! Oj.
ลูกพ่อกับลูกแม่ จูลีนลูกแม่ จัสมินลูกพ่อ เกี่ยววนไป เกี่ยวลูกวนไป เข้าไปป่าลึกแล้วออกมาก็ขี่หลัง ดีไหมจูลีน
สี่
ดี
Oh,
บายบาย วันนี้ก็พามาสำรวจป่านะคะ
Jolene. Hej, hej.
บายบายค่ะ
<laughs> Bye bye.
บายบาย เฮ้เฮ้
<laughs>